ฮัลโหลโอเคสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมเฟรมคุงครับวันนี้จะมาดูคลิป ฝากไปถึงคนที่ด่าพี่ชิคกี้พายนะครับก็จะมาดูกันเลยเราจะมาคุยกับน้องเขากัน ผมโตแล้ว เพิ่มเสียงนี่ดูหนึ่งสองสามเริ่ม
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องสวัสดีก็ได้น้อง ผมรู้จักกันอยู่แล้วน้องอ่ะ
วันนี้นะคะ
วันนี้
ก็ จะฝากถึงนะคะคนที่ ด่าพี่ชิกกี้พายนะคะก็
แล้วฝากถึงนี่ใช้ SMS หรือว่าจดหมายดีน้อง
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ ก็แค่อยากรู้พี่ขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะ
มึงเป็นเด็กนะ
ไม่ก็ผู้ใหญ่แล้วอย่าว่าสิ
เป็นเด็ก
ผู้ใหญ่
อ้าวมึงนอนคนเดียวได้ยัง
โอ้ยนอนตั้งแต่เด็กแล้ว
กูนอนได้แล้ว
โอเคโอเคเก่งนะเนี่ย
มีห้องของตัวเองนะ เนี่ยห้องของกู
มีห้องของตัวเองแล้วใช้แอร์อะไรเนี่ยประหยัดนะเนี่ยน้องเนี่ย โอเค
ตอนนี้กูก็อยู่ในห้อง
อ้าวก็ไม่ได้อยู่หน้าบ้านก็อยู่ในห้องนั่นแหละ
รู้ใช่ไหม
รู้ก็อยู่ในห้องมันจะอยู่หน้าบ้าน
รู้ใช่ไหม
ก็บอกว่ารู้
มึงเป็นเด็กเป็นเล็ก
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ไอเด็กเปรต
อ้าวแค่สูงไม่ใช่เป็ด เนี่ยแค่สูง180เองนะไม่ใช่เป็ด มือไม่ได้ใหญ่นะจ๊ะ
มึงก็รู้ มึงก็
ก็บอกว่ารู้ที่ไหนเล่าก็ไม่รู้
รู้
ไม่รู้
ว่า
ว่า
พี่ชิคกี้พายเขาโตกว่า
ยอมรับ
เป็นเด็กเป็นเล็ก
เป็นผู้ใหญ่
มาด่าผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว เนี่ย นะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
ฮะ
ฮะ
ที่บอกว่ามึงดำอ่ะมึงด่าคนอื่นมึงดูสารรูปตัวเองบ้างเถอะ
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ขาวกว่าหนูอีกน้อง พี่ขาวกว่าหนูอีก
หัวก็ฟู
เอ้ยพี่ไม่ฟูนะ พี่หัวเกรียน
ไอเด็กนิสัยเลว
อ้าว คุยกับน้องนี่พี่เลวเลยเหรอ นี่พี่ผิดใช่ไหมพี่ขอโทษ แลบลิ้น แล้วเครียดแล้ว
บอกเลยนะ
บอกเลยก็ได้บอกเลย
คนนั้นอะ
คนไหนครับ
ไอหัวฟูไอดำ
น่ะ ก็บอกว่าไม่หัวฟูไม่ดำขาวกว่าน้องอีก
กูขาวกว่ามึงด้วยซ้ำอ่ะ
อ้าวเถียง เด็กเป็นเด็กเป็นเล็กมาเถียงพี่ไม่ได้นะน้อง
อันนี้ตั้งใจด่านะคะที่จริงไม่อยากพูด
ตั้งใจด่าแต่ไม่อยากพูด คืออะไรก็คือ เดี๋ยวนึงนะตั้งใจด่าแต่ไม่อยากพูด ก็คือมาด่าแต่ไม่ได้พูด ตั้งใจมาด่าแต่ไม่ตั้งใจมาพูด ก็คือมาด่าอย่างเดียวไม่ได้มาพูดโอเค
นะคะเพื่อน
ค่ะค่ะ เพื่อนเพื่อนด้วย นี่พี่เนี่ยไม่เพื่อน
ค่ะ
ค่ะรู้นะ
ก็ จะ
ก็
พูด
พูดเลยพูดเลย
แบบ เสือ
อ้าว นี่ผิดใช่ไหม นี่ เราเผือกใช่ไหม ขอโทษครับ
มาด่าคนอื่นว่าเสือก
ใช่น้องอ่ะมาด่าคนอื่นว่าเผือก
เขาอยากจะพี่ชิคกี้พายเขาก็อยากแต่งตัวแบบไหนก็เรื่องของเขา
ก็ไม่ได้ยุ่ง พี่ก็ปล่อยพี่ไม่เคยดู
ไม่ใช่เรื่องของมึง
อ้าวกี้ยังเรื่องของเขาอยู่เลย พี่ขอโทษก็ได้พี่ไม่ยุ่งละ
จบใช่ปะ
ก็ จบก็ได้
จบ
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 จบก็จบ
เขาอยากแต่งตัวแบบไหนก็เรื่องของเขา
อ้าวก็แต่งก็แต่งไปสิ
นี่ดิฉันเขียนคอมเมนต์ไปด่าเขาแล้วนะคะ
โอ้ยไม่ต้องด่าพี่หรอก แค่ด่าในคลิปก็จะตายอยู่แล้ว
ไม่รู้ตอนนี้เขาจะอ่านหรือเปล่า
ก็ไม่ได้อ่านนะครับก็ไม่เห็นนะครับผม
นิสัยแย่มากค่ะ
ด่ามันนิสัยแย่อีก ชิบหายเลยไม่น่ามาดูคลิปนี้ เจ็บใจชิบหาย ดีนะวีนไม่แตกเนี่ย
ขอด่าคำหนึ่งนะคะ
เฮ้ยอย่าด่าเลย เอาให้ด่าแล้วละ
ไอเด็กเปรต
หนัก เขาบอกว่าสูงอย่างเดียวเป็ดบ้าบอ เป็ดอยู่วัดนู่นอ่ะพี่เล่นคอมอยู่หน้าคอมไม่มีเป็ด
ไอเด็กนิสัยเลว
ไม่เลว มีแต่ของเหลวกินน้ำมาเหลว
ด่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ก็ผมว่าผู้ใหญ่ไง
ไม่มีใครเขาอยากคบถือ ไม่
หนักป่ะน้องถือ
มีใครเขาอยากดูคลิปนี้หรอกค่ะ
โอ้ยดราม่า
เลื่อนเลื่อนไปก็เจอเนี่ยก็เลย
เลื่อนไปก็เจอด้วย
ดู
ใช่ก็เลยดู
โอ๊ย
โอ้ย
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ใช้ได้ดิเนี่ยยังดูอยู่เลยเนี่ยใช้ได้
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ใช้ได้ก็ดูอยู่ใช้ไม่ได้ได้ไง เครียดเลย เครียดเครียด
คนอื่นนะไปอ่านคอมเมนต์มา คนอื่นเขาก็ด่ามึงนะ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน คนอื่นเขาไปอ่านคอมเมนต์มา คนอื่นเขาก็ด่ามึงนะ ก็คือคนอื่นน่ะไปอ่านคอมเมนต์ แล้วก็คนอื่นน่ะ ก็มาว่าอีกทีเหรอ เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยน้อง พูดเหมือนเมาอ่ะ พูดอะไรสับไปสับมาหมดต้องบอกว่า ฉันเนี่ยไปดูคอมเมนต์มานะ คนอื่นเขาก็ด่าคุณนะ อย่างนี้ นะ ไม่ใช่คนอื่นกับคนอื่น
คนอื่นเขาก็ด่ามึง
เออ รู้
ใช้ไม่ได้นะคะ
ใช้ได้ก็ดูอยู่
เพื่อนๆ
เพื่อนๆนับเพื่อนกับกูได้นะไม่ด่ากู
เด็กแบบเนี้ย นิสัยเลวค่ะ
นั่นไง พี่ แล้วกูมีเพื่อนด่ากูแล้ว
ถ้ามึงดูคลิปนี้มึงก็หาว่าเสือก
เสือก
เหมือนกันใช่ไหมคะ
สงสัยจริงๆกล้องรุ่นไหนวะเนี่ย ทนน้ำจริงๆ ไม่ใช่น้ำแอร์หรอก น้ำลายเขานะ ทนจริงๆเลย เต็มหน้าเลย โอ้โห กล้องคงจะพังหมดแล้ว หน้าจอนี่เต็มไปด้วยน้ำลาย พี่ไม่ได้เสือกนะ
นี่ครั้งสุดท้ายนะ
แล้วสุดท้าย โอ้โห หน้าตาแบบว่าหาเรื่องมาก
ไอ้เด็กสารเลว
เฮ้ย พี่ไม่เลวพี่คนดี อย่าด่าพี่เลย เพราะเจ็บ
นะคะ
นะคะค่ะค่ะ
ก็
ก็
ขอฝากถึงเด็กที่ด่าพี่ชิคกี้พายคนรักของหนูด้วยนะคะ
คนรักของหนูนั่นเหรอ โหน่าสงสารเนาะ เขาเป็นใครอ่ะ
หนูเป็นแฟนคลับพี่
อ๋อแฟนคลับ
ตั้งแต่หนูเห็นพี่เขาเนี่ย หนูก็อยากมีชีวิตชีวาเหมือนพี่เขาบ้างอะค่ะ
ก็อยากมีชีวิตชีวาเหมือนพี่เขาบ้างอะค่ะ
ก็อยากมีชีวิตชีวาเหมือนพี่เขาบ้างอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เต็มใจเต็มใจ จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรน้อง
ที่รับชม
เออ อยากดูอยู่แล้ว บ๊ายบายน้อง เออ ยิ้มยิ้ม รับกล้อง โอเคครับ ก็ใครชอบกดไลค์ครับ ใครอยากดูอีกก็กดซับ โอ้ย เจ็บชิบหายโดนด่าเนี่ย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ